นะครับผมวันนี้นะครับผมมีการปรับราคาซ่อมรวมถึงอัปเกรดนะผมนะครับ MacBook ครั้งยิ่งใหญ่ครับผมนะครับมาดูว่ามีบริการอะไรบ้างครับผมทุกคนดูจบเข้าใจมาฟัง สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับผู้อ่านแบงค์ผมนะครับวันนี้นะหัวมาอัปเดตนะผมนะครับราคาซ่อมรวมถึงนะครับมีบริการอะไรบ้างของ Mac นะล้วนๆเลยครับวันนี้นะผมสำหรับใครที่ใช้ Mac อยู่นะต้องดูคลิปนี้เลยเพราะว่านะครับหัวจะบอกว่านะเบื้องต้นเลยหัวนะครับอัปเดตนะผมราคาซ่อมบอร์ดให้ฟังเลยครับผมตอนนี้นะหัวก็ซ่อมบอร์ดของ MacBook เนี่ยได้ทุกรุ่นเลยรุ่นเก่าเลยครับผมก็ไม่ทิ้งนะผมก็ยังนั่งซ่อมอยู่ยันถึงรุ่นใหม่เลยผมตอนนี้รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็อะไรหาค่อนข้างยากแต่เราก็ยังทำได้นะอันไหนที่ไม่มีเลยจริงๆเราก็ต้องแกะจากเครื่องใหม่เลยหรือเครื่องมือ2เลยนะผมแกะมาใส่ให้ลูกค้าก็คิดค่าใช้จ่ายกันไปผมแต่ว่านะราคาซ่อมบอร์ดนะผมไม่ว่าจะเป็นโดนน้ำบอร์ดช็อตนะฟ้าผ่ามาเครื่องตกกระแทกรถเหยียบอะไรต่างๆเกี่ยวกับการซ่อมบอร์ดนะผมรุ่นเก่าถึงรุ่นใหม่ก็ราคาตามนี้เลยผมนะขึ้นเป็นรูปให้เลยนะ ก็ราคาปรับลงนะผมพอสมควรเลยผมนะครับแล้วก็มีประกันเหมือนเดิมด้วยไม่ใช่ปรับลงปุ๊บแล้วลดคุณภาพนะแต่ราคาซ่อมบอร์ดเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับไม่เกี่ยวกับ CPU นั่นเองครับผมหรือชิปเซตต่างๆนะอย่างเช่นนะ เครื่องเนี่ยโอ้ช็อตหนักมากครับผมนะไปซ่อมมาหลายที่สมมุตินะแล้วผมมาซ่อมปุ๊บเนี่ยนะก็อาการซ่อมบอร์ดทุกอย่างคิดรวมให้เลยนะเหมาให้เลยแต่ว่าไม่เกี่ยวกับ CPU เพราะว่า CPU ของ MacBook เนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะผมแต่ว่าเราก็แจ้งไปเป็นเคสเคสไปครับผมนะไม่เป็นไรครับผมแต่ว่าเบื้องต้นสมมุติถ้าเครื่องดับเครื่องโดนน้ำหรืออะไรก็ตามนะเอามาซ่อมได้เลยแล้วก็ตีราคาให้มีการแจ้งราคาก่อนซ่อมแน่นอนนะผมแล้วก็เช็คส่วนอื่นๆให้ด้วยอย่างเช่นคีย์บอร์ดนะผม trackpad การชาร์จครบ4 พอร์ตไหม wireless บลูทูธโอ้โหทุกอย่างมีหลากหลายมากๆครับผมนะแต่ว่าราคานะผมเหมารวมซ่อมก็ตามนี้เลยมีแยกรุ่นแยกปีให้ทุกคนเรียบร้อยดูง่ายต่อมาก็คือนะ สิ่งที่เราถนัดก็คือ MacBook ใช่ไหมผมทำมา 16 ปีแล้วแล้วก็ช่วงหลังมาที่ผมทำค่อนข้างเยอะคือเพิ่มความจุนะผมของ MacBook หลากหลายรุ่นมากๆผมแล้วก็ของ iMac ของMac mini นะผม พูดไม่หมดอ่ะเอาง่ายๆเลยก็คือขึ้นเป็นตารางอย่างนี้ให้เลยดีกว่านะผมนะสำหรับรุ่นใหม่ๆก็เพิ่มได้ยัน M3 เลยครับผมจริงๆก็นะอัปเดตจริงๆทำมาผ่านมาแบบตั้งนานแล้วนะแต่ว่าขึ้นมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังว่าผมทำได้แต่มีลูกค้าหลายคน walk in เข้ามาทำถ้าใครอยากรีบก็มาเช้าๆหน่อยครับผมนะรีบจริงๆก็มาเช้าถ้าคิวไม่เยอะจริงๆนะผมบอกในคลิปนี้ก่อนเลยจะทำให้นะผมรอรับได้ในวันเลยแต่ถ้าคิวเยอะอย่างเช่นไปสาขา MBK ไปสาขาเดอะสตรีทก็ต้องส่งมาที่สาขารามเพราะว่าช่างที่สาขารามครบที่สุดนะผมถ้าเป็นไม่ได้ถ้ารีบเลยก็คือมาสาขารามเช้าๆนะผมหรือถ้าแบบสะดวกใกล้บ้านก็สาขา MBK สาขาเดอะสตรีทส่งเข้าซ่อมได้แล้วก็ให้เขาส่ง LINE MAN กลับไปให้ลูกค้าก็ได้เช่นเดียวกันนะผมไม่ยากเลยอ่ะ ต่อมาครับผมนะก็คือราคาเพิ่มนะผมแรมนั่นเองครับผมนะในแต่ละรุ่นนี่ขึ้นเลยนะครับสำหรับใครมีรุ่นไหนอยากจะเพิ่มอัปเกรดให้มันนะผมเร็วขึ้นก็ตามนี้เลยผมนะรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นแรมนะผมหรือ IC ที่ built in on board นั่นเองครับผมก็ต้องใช้นะครับเทคนิคในการเพิ่มนั่นเอง หรือนะครับอะไหล่ที่คุณภาพดีในการเพิ่มส่วนใหญ่แล้วที่เราใช้ทั้งหมดเลยก็คืออะไหล่แท้ทั้งหมดนะอ่ะสุดท้ายก็คือนะครับราคาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของทุกรุ่นนั่นเองครับผมนะก็ขึ้นตามนี้เลยครับผมนะ นะครบทุกรุ่นเลยพร้อมระยะประกันนะทั้งหมดก็คือถ้าทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการซ่อมนะครับเพิ่มความจุนะผมเพิ่มแรมหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเราประกันชิ้นส่วนนั้นๆให้ครบทั้งหมด รวมถึงมีการ QC เครื่องนะครับขาเข้าและก็ขาออกให้กับลูกค้านะครับผมตรงนี้ก็คือครบทั้งระบบสบายใจหายห่วงนะครับเรามีทีม QC โดยเฉพาะด้วยนะแล้วก็มีการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมีกล้องวงจรปิดนะทุกอย่างเลยนะผมเราก็พยายามจริงๆนะทำมา 16 ปีแล้วก็พัฒนามาถึงจุดนี้ แต่ต้องบอกเลยว่าอย่างน้อยก็ยังมีแบบข้อผิดพลาดได้น้อยๆแต่เราก็ไม่หยุดที่จะพัฒนานะเราพัฒนาต่อไปแน่นอน แล้วก็หลังนะงานซ่อมหรือการอัปเกรดก็มีรับประกันให้ทุกคนนะผม 3 เดือนเลยนะผมแล้วแต่บางทีแบตเตอรี่ก็ประกัน 1 ปีนะผมอัปเกรดแรมประกัน 3 เดือนอัปเกรดแรมประกัน 6 เดือนอย่างเงี้ยนะผมซ่อมบอร์ดประกัน 3 เดือน ส่วนต่างๆยังมีอีกมากมายที่เราปรับลดนะแต่ว่าสามารถทักถามแอดมินได้อย่างเช่นเปลี่ยนคีย์บอร์ดนะผมซ่อมแพจอมันมีหลากหลายมากๆผมพูดไม่หมดแต่ว่าหัวอัปเกรด 4 อย่างเนี้ยให้ทุกคนได้ดูในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ตามนี้ครับผมทุกคนติดขัดอะไรก็สามารถนะพิมพ์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะผมจะให้เหน่งกับยีนเข้ามาตอบให้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ไม่ว่าจะเป็นตามงานซ่อมนะเพราะลูกค้าส่งเข้ามาเยอะเหลือเกินอยาก ให้เร็วอย่างงู้นอย่างนี้นะผมทักหาแอดมินแล้วไม่ตอบอย่างเงี้ยพิมพ์มาได้หมดเลยเดี๋ยวจะให้นะครับเหน่งกับยีนเนี่ยเข้าไปดูแลให้แน่นอน คือตอนนี้เรานะมีลูกค้านะครับจำนวนมากจริงๆนะผมแล้วก็มีนะครับสามสาขาอย่างที่บอกไปว่าสาขาMBK แล้วก็เดอะสตรีทเนี่ยอันนี้อาจจะมาส่งซ่อมบางอย่างที่เป็นการซ่อมบอร์ดหรืออัปเกรดนะผมนะครับอาจจะต้องรอนิดนึงเพราะจะส่งเข้ามาสาขาหลัก แต่งานเปลี่ยนก็บางอย่างก็สามารถรอรับได้เลย ถ้าคนไม่เยอะจริงๆนะผมตามนั้นนะโอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปบอกเพื่อนหน่อยนะครับ YouTube Facebook TikTok แล้วก็ IG นะผมหวยแบงค์ไม่หยุดแน่นอนครับที่จะนะปรับมาตรฐานคุณภาพในการทำงานดีๆอย่างนี้ แล้วก็ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาแบบนี้นะผมไว้เจอกันในการบริการข้างหน้าหรือความรู้ข้างหน้าวันนี้ไปก่อนนะผม สวัสดีครับ